จากยอดผู้ติดเชื้อโควิดหลักพันต่อวัน
สิบสาม วันแล้วที่ตัวเลขทะลุหลักหมื่น
เรามีคนไทยติดเชื้อทะลุหนึ่งแสนคนคาดว่ามีผู้ติดเชื้อโดยไม่แสดงอาการอยู่ประมาณ ห้าแสนคน
ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ผมก็โอ้ ทำยังไงดี
เอาถ้าเรารู้ตัวว่าเราเนี่ยติดโควิด สิบเก้า จะต้องทำอย่างไรดี
ผมต้องปฏิบัติตัวยังไงผมติดเชื้อโควิดผมต้องทำยังไงต่อครับ
เมื่อคุณติดโควิด
ติดโควิดติดโควิดติดโควิดอ่ะ นอนโรงพยาบาลเลยไหม
คุณต้อง ตั้งสติ สวมหน้ากากอนามัยและฆ่าเชื้อโรคภายในที่อยู่อาศัยเพื่อยับยั้งการแพร่เชื้อแล้วอย่ารอช้ารีบติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโทรเลย หนึ่งสามสามศูนย์ สายด่วนสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเพื่อลงทะเบียนและเช็คสิทธิ์ในการรักษา
พบว่าตัวเองติดเชื้อโควิดค่ะ อยากจะโทรมาลงทะเบียนรับการรักษาค่ะ แล้วก็จะเช็คสิทธิ์ด้วยอะค่ะ
เมื่อคุณติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วให้คุณรีบปฏิบัติด้วยวิธีสามยอ แยกใช้ แยกของใช้ส่วนตัวที่จำเป็นไม่ใช้ร่วมกับผู้อื่น แยกอยู่แยกตัวเองออกไปอยู่คนเดียวเพื่อลดการแพร่เชื้อ แยกกินไม่กินข้าวร่วมกับคนในครอบครัวและคนใกล้ชิด และที่สำคัญที่สุดต้องประเมินอาการตัวเองว่ากำลังป่วยอยู่ในระดับไหน ถ้าคุณมีไข้ น้ำมูกไหลไอตาแดงจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสแสดงว่าคุณคือ ผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่มีอาการเพียงเล็กน้อยสามารถรักษาตัวเองได้ที่บ้านด้วยระบบ Home Isolation ถ้ามีไข้ให้กินยาลดไข้ตามอาการและกินฟ้าทลายโจรเพื่อช่วยในการรักษา แต่ถ้าคุณรู้สึกแน่นหน้าอกเหนื่อยหอบหายใจเร็วผิดปกติเวียนหัวท้องเสียหรือเป็นผู้ที่มีโรคประจำตัวแสดงว่าคุณคือ ผู้ป่วยกลุ่มสีเหลือง ซึ่งเป็นผู้ป่วยที่มีความเสี่ยง จะมีอาการรุนแรง ต้องรีบติดต่อแพทย์เพื่อรับการรักษาด้วยยาฟาวิพิราเวีย และอัปเดตอาการกับแพทย์อย่างใกล้ชิดแต่หากคุณมีอาการเหนื่อยหอบมากขึ้นหายใจลำบากอ่อนเพลีย ร่างกายตอบสนองช้าจนไม่รู้สึกตัว แสดงว่าคุณคือ ผู้ป่วยกลุ่มสีแดง ควรได้รับการดูแลรักษาจากแพทย์อย่างใกล้ชิดโดยเร็วที่สุด ย้ำให้ชัดเมื่อรู้ว่าเป็นโควิดสิ่งสำคัญที่สุดคือการประเมินตัวเองเพื่อเข้าสู่ระบบการรักษาที่ถูกต้องและเปิดโอกาสให้กลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการหนักเข้าสู่การรักษาจากแพทย์ได้ทันท่วงทีเพื่อช่วยลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์ จำให้ดีเมื่อรู้ว่าติดโทร หนึ่งสามสามศูนย์ กลุ่มสีเขียวรักษาตัวที่บ้านด้วยระบบ Home Isolation กลุ่มสีเหลืองเพื่อเข้าถึงการดูแลอย่างใกล้ชิด และกลุ่มสีแดงเพื่อเข้าถึงการรักษาอย่างเร่งด่วน เพราะหากทุกเคสเข้าสู่ระบบทางการแพทย์โอกาสของเคสหนักจะเข้าถึงการรักษาได้ยากช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน รู้เร็วประเมินไหวจะไปรอด